นี่เป็นร้านสมุนไพร ตลาดไท มีให้เลือกมากมายเลย สมุนไพรหลากหลายชนิด ต้องสอบถามที่ร้านนี้ มีทั้งแห้งไม่แห้งน้ำปงน้ำผึ้งน้ำมันนวด แขนนวดขา ลูกประคบอะไรก็มีนะไอ้ที่เอาไป ไปประคบไอ้แขนขาที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะที่ ร้านนี้ ขาย กวาดเหล็ก มีให้เลือกมากมายเลย สมุนไพรหลากหลายชนิด ต้องสอบถามที่ร้านนี้ มีทั้งแห้งไม่แห้งน้ำปงน้ำผึ้งน้ำมันนวด แขนนวดขา ลูกประคบอะไรก็มีนะไอ้ที่เอาไป ไปประคบไอ้แขนขาที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะที่ ร้านนี้ ขาย กวาดเหล็ก นี่เป็นร้านสมุนไพร ตลาดไท มีให้เลือกมากมายเลย สมุนไพรหลากหลายชนิด ต้องสอบถามที่ร้านนี้ มีทั้งแห้งไม่แห้งน้ำปงน้ำผึ้งน้ำมันนวด แขนนวดขา ลูกประคบอะไรก็มีนะไอ้ที่เอาไป ไปประคบไอ้แขนขาที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะที่ ร้านนี้ ขาย กวาดเหล็ก